ดูโจทย์เรื่องการคิดคะแนน Smart วันถูกไหม เรื่องการคิดคะแนน Smart น่าจะคุ้นกันอยู่แล้ว น่าจะคิดเองกันด้วย ถ้าเกิดว่าในเว็บมันเจ๊งขึ้นมาเราก็ต้องคิดเองเป็นถูกไหม โดยที่ เลขอังกฤษการอ่านเขาให้เปอร์เซ็นต์ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เลข อังกฤษ แล้วก็การอ่าน คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความรู้รอบตัว จะคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คืออย่างละ สามสิบ ก็จะเป็น เก้าสิบ บวก สิบ เป็น หนึ่งร้อย แล้วก็คะแนนขั้นต่ำ ของทุกวิชา จะต้องเท่ากับ สามสิบ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลาได้โจทย์มา เราต้องมองกันเลยว่าขั้นต่ำของโจทย์ข้อนี้คือเท่าไหร่ ถ้าปกติเขาก็จะเป็นขั้นต่ำ สามสิบ เพราะฉะนั้นมองก่อน ครั้งที่หนึ่งถึงห้า มีครั้งไหนที่เราไม่ต้องคิดบ้าง ยี่สิบสาม เลข ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นครั้งนี้ไม่ต้องคิด อันต่อไปมีอีกไหม ยี่สิบห้า ก็ไม่ต้องคิดถูกไหม เพราะว่าไม่ผ่านขั้นต่ำ ไม่ผ่านขั้นต่ำหนึ่งวิชาก็ไม่ต้องคิดแล้วทั้งครั้งเลย ก็จะเหลือให้เราคิดแค่สามครั้งถูกไหม เพราะฉะนั้นมา เลขการอ่านอังกฤษอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความรู้รอบตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาดู วิธีแรก ถ้าเราคิดตรงๆ ก็จะคิดยังไง สามสิบห้า เราคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ก็คือ สามสิบห้า คูณ สามสิบ ส่วนร้อย บวกกับ หกสิบห้า คูณ สามสิบ ส่วนร้อย บวกกับ เจ็ดสิบเก้า คูณ สามสิบ ส่วนร้อย บวกกับ แปดสิบ คูณ สิบ ส่วนร้อย ก็มาดูว่าเราจะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ ศูนย์ ตัดทิ้งได้ก็ตัด โอเค ได้ออกมาเป็น สิบห้า สิบ บวก สิบเก้า บวก ยี่สิบสาม ส่วนด้วยสิบ บวกด้วยแปด เท่ากับ สิบเจ็ด ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ส่วนสิบ บวกแปด เท่ากับ ห้าสิบสามจุดเจ็ด บวกแปด ถูกไหม ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ ห้าสิบสามจุดเจ็ด บวกแปด ได้เท่ากับ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด เพราะฉะนั้นใช้วิธีนี้ก็ได้ แต่มันช้าถูกไหม เพราะเราต้องนั่งคิดทุกก้อนเลย แต่ว่า วิธีที่สอง อันนี้คือวิธีแรก วิธีที่สอง ลองดูดีๆ สามตัวเนี้ย มันถ่วงน้ำหนักเท่ากันหมดเลยถูกไหมคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาบวกกันเลย ได้ออกมาเป็น สามสิบห้า บวก หกสิบห้า บวก เจ็ดสิบเก้า คูณสาม แล้วก็บวกกับอะไร บวกกับ แปดสิบ ก็คือเอา แปดสิบ คูณหนึ่งได้เลย ก็จะได้ออกมาเป็น ห้าร้อยสามสิบเจ็ด บวก แปดสิบ ได้หกสิบ ได้หกร้อยสิบเจ็ด เลขเดียวกันไหม แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้คูณ สิบ ส่วนหนึ่งร้อยถูกไหมนะลองดูดีนะ ถ้าปกติเราต้องเป็น สามสิบ ส่วนหนึ่งร้อย อันนี้ต้องเป็นคูณ สิบ ส่วนหนึ่งร้อยถูกไหม แต่ว่าเราคูณแค่สาม เราคูณแค่หนึ่ง แสดงว่า สิบ ส่วนหนึ่งร้อยเราหายไป สิบ ส่วนหนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่ง ส่วนสิบ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้หารสิบ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาก็ต้องหารด้วยสิบถูกไหม จะได้ออกมาเป็น หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด ได้เลย คำตอบก็จะเท่ากันกับข้างบน อืม เพราะฉะนั้นมาเราก็จะใช้วิธีที่สองในการทำทุกข้อเลยนะ เอาใหม่นะ ถ้าเกิดว่าเราได้โจทย์มาปุ๊บ ทำยังไงก่อน ดูว่าขั้นต่ำของครั้งนี้คือเท่าไหร่ ก็คือขั้นต่ำคือ สามสิบทุกวิชา เพราะฉะนั้นข้างไหนที่มีวิชาใดก็แล้วแต่ต่ำกว่า สามสิบ ก็ตัดทิ้งได้เลย เพราะฉะนั้นนี้ ยี่สิบห้า ตัดทิ้ง อันนี้ ยี่สิบสาม ตัดทิ้ง ที่เหลือที่เราต้องคิดคือ สาม ครั้ง เพราะฉะนั้นเลขการอ่านอังกฤษถ่วงน้ำหนักเท่ากันคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความรอบตัว สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมาดู คิดครั้งที่สองก่อน สามสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบเก้า ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้หลักเราก็คิดปกติ ก็เป็น สามสิบห้า คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้อย หกสิบห้า คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้อย เจ็ดสิบเก้า คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้อย บวกกับ แปดสิบ คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้อย ทำได้ดีที่สุดก็คือแค่ตัดศูนย์ แล้วก็มาบวกกัน ก็จะได้มาเป็นอันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้หลัก เราลองมองดูดีๆ มันถ่วงน้ำหนักเท่ากันถูกไหม เราก็เอาสามอันมาบวกกันก่อนได้เลย เราคูณได้สาม บวกแปดสิบ คูณได้หนึ่ง เราขาดไป สิบ ส่วนหนึ่งร้อย ถูกไหม เพราะว่าเราคูณแค่สาม สิบ ส่วนหนึ่งร้อยเราหายไป สิบ ส่วนหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งส่วนสิบ เพราะฉะนั้นค่าที่เราได้ออกมา เราค่อยเอามาหารสิบทีหลัง ก็จะได้เป็น หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด ก็จะเป็นอันจบ เพราะฉะนั้นมาคิดข้อนี้ต่อ ข้อแรกเราได้แล้วถูกไหม คือ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด ครั้งที่สาม มา ครั้งที่สาม อันนี้คือครั้งที่สองถูกไหม อันนี้คือครั้งที่สอง มาดูครั้งที่สาม หกสิบบวกสี่สิบห้าบวกสามสิบได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถูกไหม เอาหนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณสาม แล้วก็บวกกับห้าสิบแปด ได้ออกมาเป็น สี่ร้อยห้าบวกห้าสิบแปด ได้เท่าไหร่ สี่ร้อยหกสิบสาม เราขาดไปหนึ่งส่วนสิบเพราะฉะนั้นเติมจุด ได้มาเป็น สี่สิบหกจุดสาม ครั้งสุดท้ายครั้งที่สี่ เอาตัวเลขสามครั้งบวกกันของสาม part ห้าสิบสามบวกหกสิบบวกสี่สิบได้หนึ่งร้อยห้าสิบสามถูกไหม ก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คูณสามบวกกับหกสิบหก ได้ออกมาเป็นเก้า สิบห้าทดหนึ่งเป็นสี่ บวกกับหกสิบหก สี่ร้อยห้าสิบเก้าบวกหกสิบหก ได้ออกมาเป็นห้าร้อยยี่สิบห้า เราขาดไปหนึ่งส่วนสิบเพราะฉะนั้นเติมจุด เพราะฉะนั้นหาได้หรือยังว่าครั้งไหนมากที่สุด หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด สี่สิบหกจุดสาม ห้าสิบสองจุดห้า เพราะฉะนั้นตอบครั้งที่ สองถูกไหม เราก็จะได้คำตอบแล้วว่าตอบครั้งที่สองนั่นเอง เพราะฉะนั้นโจทย์แบบนี้ไม่มีอะไรต้องดูก่อน ขั้นตอนแรกดูว่าขั้นต่ำเท่าไหร่ตัดช้อยที่ไม่ต้องคิดออกจะได้คิดน้อยลง ส่วนที่เหลือสามครั้ง ดูก่อนว่าถ่วงน้ำหนักของโจทย์ข้อนั้นเป็นยังไงโจทย์ข้อนี้เป็นสามสิบ สามสิบ สามสิบ สิบเพราะฉะนั้นเอาที่เหมือนกันบวกกันคูณสามบวกกับส่วนที่เหลือคูณหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราหายไปหนึ่งส่วนสิบค่าที่ได้เอามาหารสิบก็จะได้เป็นคำตอบ เห็นไหมก็จะได้แบบนี้ใส่จุดลงไป ก็จะได้เป็นคำตอบทำแบบนี้กับทุกครั้งก็จะเร็วขึ้น แล้วก็เลือกช้อยที่มากที่สุดเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเอง ก็จะเป็นเท่านี้เรื่องของการคิดคะแนน SMART ดู โจทย์เหมือนเดิมอีกสักข้อหนึ่งมา โจทย์ข้อนี้เหมือนเดิมขั้นต่ำมันคือเท่าไหร่สามสิบคะแนนถูกไหมเพราะฉะนั้นขั้นแรกที่เราต้องทำคืออะไร ตัดข้อที่ไม่ต้องคิดทิ้งยี่สิบห้า ไม่ถึงขั้นต่ำเพราะฉะนั้นครั้งที่หนึ่งไม่ต้องคิด ครั้งที่สี่อังกฤษยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดอีกเช่นกัน พอเสร็จเหลือแค่สามครั้งที่เราต้องคิดมา ครั้งที่สอง อ๋อแล้วก็ดูก่อนว่าขั้นข้อนี้ถ่วงน้ำหนักเป็นยังไงข้อนี้ถ่วงเหมือนเมื่อกี้ถูกไหมสามสิบ สามสิบ สามสิบ สิบเพราะฉะนั้นมาดู choice choice ที่สอง เอามาบวกกันก่อนเลยห้าแปดบวกหกสิบห้าบวกเจ็ดสิบเก้า คูณด้วยสาม บวกกับสี่สิบ ได้เท่ากับ หกร้อยหก บวกสี่สิบ เท่ากับ หกร้อยสี่สิบหก เราขาดไปหนึ่งส่วนสิบเพราะฉะนั้นใส่จุดได้หกสิบสี่จุดหก ครั้งต่อมา หกสิบ ห้าสิบห้า สามสิบ ช้อยที่สอง หกสิบบวกห้าสิบห้า บวกสามสิบ คูณด้วยสามบวกกับ ห้าสิบแปด ได้มาเป็นเท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคูณสามได้สี่ร้อยสามสิบห้า บวกกับห้าสิบแปดได้ออกมาเป็น ห้าร้อยเก้าสิบสามขาดไปเพราะฉะนั้นจุดห้าสิบเก้าจุดสาม ช้อยที่สี่ เจ็ดสิบสี่แปดสิบห้าสี่สิบเอามาบวกกัน คูณด้วยสามแล้วบวกด้วยตัวสุดท้ายคือห้าสิบแปด ได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูณสามได้ออกมาคือห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดถูกไหม แล้วบวกได้ห้าสิบแปด ได้ออกมาเป็นหกสิบห้า ใส่จุดลงไปเป็นจุดห้าเพราะฉะนั้นหาได้แล้วว่าครั้งไหนมากที่สุดก็คือ ครั้งที่สี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นโจทย์แบบนี้ไม่มีอะไรขั้นตอนแรกคือทำอะไรดูว่าขั้นต่ำ คือเท่าไหร่ถูกไหม พอรู้ขั้นต่ำเราก็ตัดช้อยที่เราไม่ต้องคิดออกไปได้เลยจากนั้นก็ดูว่าถ่วงน้ำหนักเท่าไหร่ว่าถ้าเกิดเป็นปกติคือสามสิบ สามสิบ สามสิบ สิบจากนั้นก็เอาตัวที่เป็นสามสิบเหมือนกันมาบวกกันแล้วคูณได้สามแล้วค่อยบวกได้ ความรอบตัวที่คูณหนึ่ง จากนั้นก็มาบวกกัน เราขาดไปหนึ่งส่วนสิบเพราะฉะนั้นก็คือใส่จุดลงไปถ้าแบบนี้กับทุกช้อยเราก็จะได้ คะแนนครั้งที่มากที่สุดออกมาก็ตอบไปเท่านั้นเอง นอกจากโจทย์ที่มันเป็นแบบสามสิบ สามสิบ สามสิบ สิบ ก็จะมีแบบอื่นอีกที่เขาจะไม่เหมือนเดิมถูกไหม อย่างเช่นอาจจะใช้เป็นสามสิบ สามสิบ สามสิบ ห้าและอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสัมภาษณ์ก็ได้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาดูโจทย์กันโจทย์ข้อนี้ที่บอกว่ามันแตกต่างจากข้อที่ผ่านมายังไง ข้อนี้มาดูว่าเขาเนี่ยให้เรามาว่า ขั้นต่ำของทุกวิชา คือสามสิบห้าเพราะฉะนั้น ครั้งไหนที่มีวิชาไหนก็ตามที่ต่ำกว่าสามสิบห้าก็ไม่ต้องคิดเพราะฉะนั้นครั้งแรกอังกฤษยี่สิบห้าไม่ต้องคิด ครั้งที่สามอังกฤษยี่สิบแปดก็ไม่ต้องคิดเพราะฉะนั้นหายไปแล้วสองครั้งที่เราไม่ต้องคิดถูกไหมเหลือแค่สามครั้ง แล้วก็โจทย์ข้อนี้ต่างกับข้ออื่นอีกตรงที่เขาถ่วงน้ำหนักให้เลขสามสิบการอ่านสามสิบอะความ ให้เลขสามสิบการอ่านสามสิบอังกฤษสามสิบแต่ว่าความรอบตัวเนี่ยให้ห้าทั้งที่ปกติเนี่ยให้สิบถูกไหมเพราะฉะนั้น ครึ่งแรกมันเหมือนเดิมเราก็คิดเหมือนเดิมถูกไหม มาดูช้อยที่สอง ได้มาเป็นหกสิบสามบวกหกสิบเก้าบวกเจ็ดสิบเก้าคูณสามข้างหลัง เราคิดเหมือนปกติก็ได้ก็คือสามสิบห้า คูณห้าส่วนสิบ ก็จะได้ออกมาเป็นสองร้อยสิบเอ็ดคูณสามบวกกับ ห้าส่วนสิบก็คือส่วนสองถูกไหมก็คือ สิบเจ็ด จุดห้า ได้ออกมาเป็นหกร้อยสามสิบสามบวก สิบเจ็ดจุดห้า ได้ออกมาเป็น แปดสิบจุดแปด ก็ได้มาเป็นช้อยแรก ช้อยที่สามมา โอ้ยช้อยที่สามไม่ต้องคิดเพราะว่าอังกฤษไม่ถึงถูกไหม มาดูครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ ห้าสิบสี่ เก้าสิบสอง ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ บวก เก้าสิบสอง บวก ห้าสิบห้า คูณด้วยสาม แล้วก็บวกด้วย สามสิบเก้า คูณ ศูนย์จุดห้า อืม ได้ออกมาเป็น สองร้อยหนึ่ง คูณสาม บวกกับ สามสิบเก้า ส่วนสอง ถูกไหม เป็น สิบเก้าจุดห้า ก็จะได้ออกมาเป็น หกร้อยสาม บวก สิบเก้าจุดห้า ใส่จุดลงไป หกสิบจุดสาม บวก สิบเก้าจุดห้า เท่ากับ เจ็ดสิบเก้าจุดแปด แล้วก็ใช้สุดท้าย ใช้ที่ห้าคิดเหมือนเดิมนะ ห้าสิบเก้า บวก สี่สิบแปด บวก เก้าสิบ คูณด้วยสาม แล้วก็บวกด้วย สี่สิบห้า คูณ ศูนย์จุดห้า ได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คูณสาม บวกกับ สี่สิบห้า ส่วนสอง ยี่สิบสองจุดห้า ได้เท่ากับ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บวกกับ ยี่สิบสองจุดห้า ถูกไหม แต่ว่าครึ่งหน้าเราหายไป หนึ่งส่วนสิบ เพราะฉะนั้นต้องใส่จุด ก็ได้ออกมาเป็น ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง บวก ยี่สิบสองจุดห้า ได้ออกมาเป็น แปดสิบเอ็ดจุดหก อืม เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วว่าครั้งไหนเยอะสุด ก็คือครั้งที่ห้านั่นเอง เป็นคำตอบ เพราะฉะนั้นเวลาเจอแบบนี้ ต้องดูก่อนว่าขั้นต่ำของแต่ละข้อของข้อข้อนั้นน่ะคือเท่าไหร่ ขั้นต่ำของข้อนี้คือ สามสิบห้า เพราะฉะนั้นที่ต่ำกว่า สามสิบห้า คือ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบแปด ก็ไม่ผ่าน ก็ไม่ต้องคิดทั้งสองครั้งเลย อันนี้ได้ สามสิบห้า พอดี ก็ยังต้องคิดอยู่ถูกไหม เพราะว่าขั้นต่ำมันคือ สามสิบห้า จากนั้นก็มาดูว่าเขาถ่วงน้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้มันคือ สามสิบ สามสิบ สามสิบห้า เพราะฉะนั้นข้างหน้ามัน สามสิบ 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 เหมือนเดิม เราก็ทำเหมือนเดิมถูกไหม ก็คือ หกสิบสาม บวก หกสิบเก้า บวก เจ็ดสิบเก้า คูณสาม ส่วนข้างหลังเราคิดวิธีปกติ เหมือนที่ตอนแรกเราทำให้ดูก็คือ สามสิบห้า คูณห้า ส่วนร้อย ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ข้างหน้าบวกออกมาได้ สองร้อยสิบเอ็ด คูณสาม ออกมาได้ หกร้อยสามสิบสาม แต่ หกร้อยสามสิบสาม คืออะไร เราหายไป หนึ่งส่วนสิบ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ใส่จุด ก็ได้มาเป็น หกสิบสามจุดสาม บวก สิบเจ็ดจุดห้า ก็ได้มาเป็นค่าที่เราต้องการ ทำแบบนี้เหมือนกัน สองร้อยหนึ่ง คูณสาม ได้ หกร้อยสาม แต่ว่าเราหายไป หนึ่งส่วนสิบ กลายเป็น หกสิบจุดสาม บวกกับข้างหลังที่คูณ ศูนย์จุดห้า ได้ออกมาเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดแปด อันนี้ก็เหมือนกัน วิธีเดียวกัน ก็คือบวกออกมาคูณสาม ได้ออกมาเป็นอันนี้ เราหายไป หนึ่งส่วนสิบ เราใส่จุด แต่ว่าข้างหลังคือเราคิดปกติเลย คือคูณ ห้าส่วนสิบ คือคูณ ห้าส่วนสิบ เพราะฉะนั้น ก็ได้ออกมาเป็นตัวเลขปกติเลย คือ ยี่สิบสองจุดห้า ก็ได้ออกมาเป็นตัวเลขนี้ นั่นเอง นั้นโจทย์เรื่องการคิดคะแนน Smart One ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนใหญ่ pattern ที่ออกก็จะเป็น สามสิบ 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 สิบ แล้วก็ขั้นต่ำสามสิบ เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าอันไหนที่แบบ ออกมาแบบไม่ปกติแบบใช้ร่วมกันไม่ได้เลย อย่างเช่นแบบ ยี่สิบห้า สามสิบห้า สิบห้า ห้า อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องคิดค่อยๆคิดแล้วแบบคิดตามวิธีดั้งเดิมเลย แล้วก็จะทำให้เร็วขึ้นก็โดยการแบบดึงตัวร่วมก็คือส่วนออกมาอะไรอย่างนี้ เราคิดตัวเลขให้ถูกแล้วก็ให้เร็วขึ้นเท่านั้นเอง เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งหาสูตรมันก็จะยิ่งลำบากถูกไหมสู้หาสูตรเฉพาะอันที่มันแบบเป็นหลักตายตัวแล้วมันง่ายดีกว่า เพราะฉะนั้นเรื่องโจทย์ Smart One ก็คือทำให้เร็วแล้วก็ตัดครั้งออกไป เพราะว่าเราจะได้มี choice ที่เราต้องคิดให้มันน้อยลงเท่านั้นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้ อืม ถ้าเกิดเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบแยกไม่ได้ถูกไหมเราก็ คิดเป็นอย่างเงี้ย ตามส่วนไปเลย ตามปกติ ถ้าเกิดว่ามันแบบไม่เหมือนกันเลยสักตัว ก็ประมาณนี้ ก็จบเรื่องของการคิดคะแนน Smart One